หนึ่งถ้วยชาภรรยาชั่วชีวิต บทที่สอง ระหว่างอาหารเย็นเยี่ยนหยุนมองมารดาด้วยความลังเล แต่แล้วก็กลับไปคีบปลานึ่งเข้าปากแต่ยังไม่ทันจะเอาเข้าปากเขาก็หันมองมารดาอีกหน ทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเยี่ยนหูหยินต้องเอ่ยถาม หยุนเอ๋อเจ้าเป็นอะไร ท่านแม่ เยี่ยนหยุนชั่งใจแต่ในที่สุดก็เอ่ยว่า แก้มของอันเพ่ยหลิง เจ้าเห็นแล้วสินะ ขอรับ ฝีมือแม่เลี้ยงนาง นางโดนอันหูหยินทำร้ายหรือ ผู้เป็นมารดาพยักหน้า คืนนี้แม่เลยต้องให้นางค้างที่จวนของเรา แม่กลัวว่านางกลับบ้านแล้วจะโดนทำร้ายอีก บัดซบ เป็นเช่นนี้แล้วใครจะกล้าไล่นางกลับ เย็นหยุนถอนหายใจยาว ความตั้งใจที่จะไล่อันเพ่ยหลิงออกจากจวนเป็นต้องพับไป เช้าวันถัดมาอันเหวินฝูมารับบุตรสาวที่จวนสกุลเยี่ยนด้วยตนเอง เยี่ยนหยุนไม่รู้ว่ามารดาของเขาและบิดาของนางพูดคุยอะไรกัน แต่สุดท้ายมารดาของเขาก็ยอมให้อันเพ่ยหลิงกลับบ้าน ตอนที่เขายืนส่งนางตรงหน้าประตูบ้านพร้อมมารดาหญิงสาวไม่ได้หันมองเขาแม้แต่เสี้ยวขณะเดียว เพียงพูดกับมารดาของเขาสองสามคำแล้วก็ขึ้นรถม้าจากไป แต่เป็นแบบนั้นก็ดีเพราะเขาเองก็ไม่มีคำใดจะเอ่ยกับนางเช่นกัน สิ่งที่ต้องพูดเขาก็พูดไปหมดแล้วเมื่อวาน นางเองก็บอกว่าเข้าใจ ดังนั้น นางคงไม่สร้างปัญหาอะไรให้เขาอีก ใช่หรือไม่ แก้มของอันเพ่ยหลิงหายบวมแล้ว เหลือก็แค่รอยช้ำที่จางลงไปมาก ใช้เพียงผงแป้งก็กลบได้มิดไม่เห็นร่องรอย หญิงสาวไม่ได้มาที่โรงน้ำชาอันพิงถึงสามวันเพราะรอยตบนี้ แต่นางคิดว่าได้มีวันหยุดบ้างก็ดีเพราะนางไม่ได้หยุดงานมานานเป็นปีแล้ว อันเพ่ยหลิงพลิกหน้ากระดาษดูรายการสินค้าที่ต้องซื้อก่อนถึงฤดูหนาว ระหว่างที่ตั้งใจตรวจสอบว่ารายการครบถ้วนดีหรือไม่ก็ไพร่นึกถึงชายหนุ่มที่หน้านิ่วคิ้วขมวดตลอดเวลาที่นางอยู่บ้านเขา ใต้เท้าเยี่ยนเป็นคนที่หน้าตาดีจริงๆขนาดคิ้วย่นปานนั้นยังลดทอนความหล่อเหลาของเขาลงไม่ได้ หากไม่ใช่เพราะต้องไปอยู่ชายแดนถึงสามปีเขาคงแต่งงานไปนานแล้ว เยี่ยนหูหยินเองก็ดูไม่เหมือนมารดาที่ชอบบังคับบุตรแต่เพราะอายุของเขาเกินวัยแต่งงานมาหลายปี ส่วนตัวนางนั้นคงดูน่าสงสารในสายตาของเยี่ยนหูหยินจนเกินรับไว้ เยี่ยนหูหยินจึงสู่ขอนางโดยไม่ถามความเห็นของบุตรชายก่อน นางไม่รู้ว่าใต้เท้าเยี่ยนมีคนรักอยู่แล้วหรือไม่ แต่นางคิดว่าไม่น่าจะมี เพราะหากเขามีคนรักก็คงให้เยี่ยนหูหยินไปสู่ขอตั้งนานแล้ว หรือเขาจะมีเมียเก็บไว้ที่เกาชาน อันเพ่ยหลิงทบทวนเรื่องราวอีกครั้ง เมื่อคิดดูดีๆ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อนาง ตราบใดที่นางยังเป็นภรรยาเอก และเยี่ยนหูหยินยังคงเอ็นดูนาง ชีวิตในจวนสกุลเยี่ยนของนางก็จะราบรื่นสงบสุข แต่หากใต้เท้าเยี่ยนตั้งใจจะพาเมียเก็บของเขาเข้าจวน นั่นอาจยุ่งยากเล็กน้อย เช่นนั้นก็คงต้องหย่ากันด้วยดี แต่กว่าจะถึงเวลานั้น นางคงดูแลตัวเองและเสี่ยวโม่ได้แล้ว กระนั้นการแต่งงานของนางและใต้เท้าเยี่ยนก็ยังเป็นแค่เรื่องที่อาจเกิดขึ้น หรืออาจไม่เกิดขึ้นก็ได้ นางคิดว่าหากเขายืนกรานที่จะยกเลิกการมั่นหมายในท้ายที่สุด เยี่ยนหูหยินก็คงจะห้ามเขาไม่ได้ ดังนั้น นางควรต้องหาวิธีรับมือกับเรื่องนี้อย่างรอบคอบ ต้องทำให้ใต้เท้าเยี่ยนเต็มใจแต่งงานกับนางให้ได้ คุณหนู ใต้เท้าเยี่ยนมาเจ้าค่ะ เสี่ยวโม่ที่โผล่หน้าเข้ามาในห้อง เรียกเสียงตื่นเต้น ตอนนี้กำลังรอคุณหนูอยู่ที่ห้องหลงจริงเจ้าค่ะ พูดถึงโจโฉ โจโฉก็มา อันเพ่ยหลิงพยักหน้ารับ จากนั้นก็ลุกขึ้นยืน เอามือลูบอาภรณ์ตนเองให้เรียบ แล้วเดินลงไปที่ห้องหลงจิ่ง ซึ่งเป็นห้องรับรองแขกพิเศษบนชั้นสองของโรงน้ำชา หญิงสาวหยุดยืนหน้าประตูห้อง ส่งเสียงเรียกแต่พอดี ใต้เท้าเยี่ยน เข้ามา เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นจากด้านใน เสี่ยวโม่เปิดประตูให้นายหญิง อันเพ่ยหลิงเดินเข้าไปด้วยท่าทางสำรวม นางย่อกายคารวะแขกคนสำคัญหนึ่งครั้ง ก่อนจะเดินไปนั่งบนเก้าอี้กลมไร้พนักข้างเขา ใต้เท้าเยี่ยนมีสิ่งใดให้ข้ารับใช้หรือเจ้าคะ เยี่ยนหยุนวางถ้วยชาที่เพิ่งยกจิบลงบนโต๊ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคิดถึงชาของโรงน้ำชาอันผิงไม่น้อย ชาดี สถานที่ก็ดี ก่อนเขาย้ายไปเกาชานเคยมาดื่มน้ำชาที่นี่กับมารดาอยู่บ่อยครั้ง อันเพ่ยหลิงจึงไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขา แต่เมื่อไม่พบกันถึงสามปี สำนางยังเปลี่ยนจากเด็กสาวตัวเล็ก เติบโตเป็นสาวสะพรั่ง แล้วจู่ๆมารดาของเขาก็ไปสู่ขอนางโดยไม่บอกกล่าว เช่นนั้นจะไม่ให้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนเวลาที่พบนางได้อย่างไร แต่ไม่มาหานางก็ไม่ได้ วันก่อนนางบอกเขาว่าเข้าใจแล้วแต่ผ่านมาหลายวันทำไมการมั่นหมายยังคงอยู่ มารดาของเขาถึงกับดูฤกษ์มงคล และเตรียมหนังสือแสดงสินสอดแล้วด้วย ตกลงอันเพ่ยหลิงได้คุยกับท่านแม่หรือไม่ หรือว่าเป็นท่านแม่เองที่ไม่ยอมยกเลิกการมั่นหมาย เรื่องนี้ทำให้เยี่ยนหยุนสับสนยิ่ง ตกลงเขาควรจะลงมือทำอะไร หรือไม่ต้องทำอะไรกันแน่ เขาถามตนเองเช่นนั้นเกือบทุกวัน จนวันนี้เขาตัดสินใจว่าต้องทำ เรื่องมั่นหมาย ข้าคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วซะอีก เจ้าค่ะ เย็นหยุนคิ้วกระตุก เจ้าค่ะ แค่นั้นหรือ เจ้าค่ะ นางหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เจ้าบอกว่าเข้าใจ ชายหนุ่มย้ำคำพูดนางเมื่อครั้งก่อนที่พบกัน เจ้าค่ะ ข้าเข้าใจ คิ้วของเยี่ยนหยุนยิ่งขมวดเข้าหากันแน่น จนจะกลายเป็นก้อนกลมกลางหน้าผากอยู่ระมะร่อ เข้าใจแล้วทำไมไม่ยกเลิกการมั่นหมาย หญิงสาวตอบอย่างใจเย็น เข้าใจก็คือเข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าจะทำเจ้าค่ะ เย็นหยุนอาปากค้างให้กับคำตอบของนาง สมองเขามึนงง คิดหาคำมาค้านไม่ทัน ปกติเขาไหวพริบดีเลิศ ไม่เคยจนด้วยคำพูด แต่ครั้งนี้นางทำให้เขาอึ้งจนไปไม่ถูกเลยทีเดียว ทว่ายังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะคิดอะไรออก เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นก่อน คุณหนูขอรับ เสียงเรียกแหบพาดติดร้อนรนของชายชราทำให้อันเพ่ยหลิงลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู นางจำได้ว่าเป็นเสียงของเหล่าเซี่ย ผู้จัดการร้าน คนเก่าแก่ของตระกูลอัน หากไม่ใช่เรื่องด่วน เขาไม่มีทางมาตามนางถึงห้องรับรองแขกแน่ เมื่อเปิดประตูออก อันเพ่ยหลิงก็พบชายชราผมขาวในอาภรณ์สีน้ำเงินเข้ม สีประจำโรงน้ำชาอันผิง เป็นเหล่าเซี่ยอย่างที่คาดไว้ เหล่าเซี่ยมีอะไรหรือ ใบหน้าเหี่ยวย่นของเหล่าเซี่ยฉายความวิตกกังวล ฮูหยินมาที่ร้านขอรับ นางมาตอนที่ข้ากำลังรับรองแขกอยู่ โชคดีที่ข้าทันเห็นนางขึ้นไปที่ชั้นสาม ข้าจึงตามไปดู ตอนนี้นางกำลังรื้อเอาสมุดบัญชีออกมาตรวจขอรับ อันไพหลิงขมวดคิ้วเม้มปากแน่น นางพยักหน้าให้ชายชรา ก่อนจะหันไปเอ่ยกับเยี่ยนยุน ใต้เท้าเยี่ยน มีเรื่องสำคัญที่ข้าจำเป็นต้องไปจัดการ ข้าขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ ไม่รอคำตอบจากชายหนุ่ม อันเพ่ยหลิงก็เดินนำเหล่าเซี่ยขึ้นบันไดไปอย่างห้องทำงานของตน